สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็เก็บสะสมการ์ดมาสไรเดอร์ซีโร่วันที่แถมมากับขนมแคมปัสครบทั้ง 90 แบบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนได้ดูกันว่าการ์ดทั้ง 90 แบบหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือการ์ดมาสไรเดอร์ซีโร่วันทั้ง 90 แบบ เดี๋ยวก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าการ์ดทั้ง 90 แบบหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเจ้าตัวการ์ดมาสไรเดอร์ซีโร่วันก็จะเป็นธีมสีดำนะครับ แล้วในการ์ดก็จะมีทางด้าน เป็นตาสัญลักษณ์แคมปัสนะครับ มีรูปตัวละคร มีเป่ายิงชุบ มีเป็นชื่อเรื่องนะครับ เป็นมาสไรเดอร์ซีโร่วันมีเบอร์บอก มีชื่อตัวละครนะครับ มีค่าโจมตีแล้วก็มีค่าป้องกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ เป็นทางด้านมาสไรเดอร์ซีโร่วัน Rising Hopper เบอร์2มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Rising Hopper เบอร์3มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Rising Hopper เบอร์4มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Rising Hopper แล้วก็เบอร์5ครับ เป็นมาสไรเดอร์ซีโร่วัน Rising Hopper ต่อมานะครับก็จะเป็นเบอร์6มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Flying Falcon เบอร์7มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Flying Falcon เบอร์8มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Flying Falcon เบอร์9มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Flying Falcon แล้วก็เบอร์10มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Biting Sharp ต่อมาเป็นเบอร์11มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Flaming Tiger เบอร์12มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Freezing Bay เบอร์13มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Shining Hopper เบอร์14มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Shining Assault Hopper เบอร์15มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Shining Assault Hopper เบอร์16มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Metal Cutter Hopper เบอร์17มาสไรเดอร์ซีโร่วัน Zero Two เบอร์18มาสไรเดอร์ซีโร่วัน ไลฮอปเปอร์ เบอร์ 19 มาสไรเดอร์ซีโร่วัน ไรฮอปเปอร์ แล้วก็เบอร์ 20 ครับ เป็นมาสไรเดอร์วันแคนชูดิ้งวูฟ ต่อมาเบอร์ 21 มาสไรเดอร์วันแคนชูดิ้งวูฟ เบอร์ 22 มาสไรเดอร์วันแคนชูดิ้งวูฟ เบอร์ 23 มาสไรเดอร์วันแคนชูดิ้งวูฟ เบอร์ 24 มาสไรเดอร์วันแคนพันชิ่งคอง เบอร์ 25 มาสไรเดอร์วันแคนแอสซอฟวูฟ เบอร์ 26 มาสไรเดอร์วันแคนแอสซอฟวูฟ เบอร์ 27 มาสไรเดอร์วันแคนแอสซอฟวูฟ เบอร์ 28 มาสไรเดอร์วันแคนแลมเพจวอร์เกน เบอร์ 29 มาสไรเดอร์วันแคนแลมเพจวอร์เกน แล้วก็เบอร์ 30 มาสไรเดอร์วันแคนแลมเพจวอร์เกน ก็มาต่อกันที่เบอร์ 31 มาสไรเดอร์วอลคิลี่ไรชิ่งซีตา เบอร์ 32 มาสไรเดอร์วอลคิลี่ไรชิ่งชีตา เบอร์ 33 มาสไรเดอร์วอลคิลี่ไรชิ่งชีตา เบอร์ 34 มาสไรเดอร์วอลคิลี่ไรชิ่งชีตา เบอร์ 35 มาสไรเดอร์วอลคิลี่โลนิ่งโฮเนอร์ เบอร์ 36 มาสไรเดอร์โฮโลบี้ชิงสกอร์เปียน เบอร์ 37 มาสไรเดอร์โฮโลบี้ชิงสกอร์เปียน เบอร์ 38 มาสไรเดอร์โฮโลบี้ชิงสกอร์เปียน เบอร์ 39 มาสไรเดอร์จินไฟอิงฟาลคอน เบอร์ 40 มาสไรเดอร์จินไฟอิงฟาลคอน ต่อมาเป็นเบอร์ 41 มาสไรเดอร์จินไฟอิงฟาลคอน เบอร์ 42 มาสไรเดอร์จินเบนนิ่งฟาลคอน เบอร์ 43 มาสไรเดอร์จินเบนนิ่งฟาลคอน เบอร์ 44 มาสไรเดอร์จินเบนนิ่งฟาลคอน เบอร์ 45 มาสไรเดอร์เทาเซอร์ เบอร์ 46 มาสไรเดอร์เทาเซอร์ เบอร์ 47 มาสไรเดอร์อิคาชิจิ เบอร์ 48 มาสไรเดอร์อิคาชิจิ เบอร์ 49 อาร์ควัน แล้วก็เบอร์ 50 อาร์คซีโร่ ต่อมาเบอร์ 51 อาร์คซีโร่ เบอร์ 52 อาร์คซีโร่ เบอร์ 53 มาสไรเดอร์นากิ เบอร์ 54 เบโลซามาเกีย เบอร์ 55 โทริโรโบโตมาเกีย เบอร์ 56 เอคาลูมาเกีย เบอร์ 57 คูเอโอมาเกีย เบอร์ 58 นิโอฮีมาเกีย เบอร์ 59 โอนิโคมาเกีย แล้วก็เบอร์ 60 บิเกเลียมาเกีย มาต่อกันที่เบอร์ 61 ไกลูมาเกีย เบอร์ 62 แมมมอสมาเกีย เบอร์ 63 โดโดมาเกีย เบอร์ 64 โดโดมาเกียไข่ เบอร์ 65 โดโดมาเกียไข่ เบอร์ 66 โดโดมาเกียฮีน่า เบอร์ 67 อารุชิโนมาเกีย เบอร์ 68 เคซิ่งบัฟฟาโลเรเดอร์ เบอร์ 69 สปาชิงเวลเรเดอร์ แล้วก็เบอร์ 70 ไดนาโมไลออนเรเดอร์ ต่อมาเบอร์ 71 สโนมิงแพนกินเรเดอร์ เบอร์ 72 สเกลดิ้งแพนด้าเรเดอร์ เบอร์ 73 ไฟดิ้งแจ็คโก้เรเดอร์ เบอร์ 74 บัตทอนเรเดอร์ เบอร์ 75 ฮิลมาเกียออลี่สเตน ทูมาเกีย เบอร์ 76 ฮิลมาเกียออฟไทย เบอร์ 77 ฮิลมาเกียเคอร์ลินไทย เบอร์ 78 ไฟอิงฟาลคอน เบอร์ 79 ไบดิ้งชาร์ป แล้วก็เบอร์ 80 เฟมิงไทเกอร์ ต่อมาเป็นเบอร์ 81 ฟีชิงเบย์ เบอร์ 82 Shining Hopper เบอร์ 83 Shining Assault Hopper เบอร์ 84 Metal Cutter Hopper เบอร์ 85 Zero Two เบอร์ 86 อาเคชิงโคโนะ เบอร์ 87 อาซอฟวูฟ เบอร์ 88 แลมพอร์ตวอลเกน เบอร์ 89 ไรนิ่งโฮเนอร์ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นเบอร์ 90 ไบนิ่งฟาลคอน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ์ดมาสไรเดอร์ซีโร่วันทั้ง 90 แบบที่แถมมากับขนมแคมปัส ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สะสมครบแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าเซตนี้สามารถสะสมได้ครบเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับการ์ดของแคมปัสเนาะนะครับ แล้วก็การ์ดมาสไรเดอร์ซีโร่วันเซตนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเอาไปเล่นกับไฟ black light ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไฟ black light ก็ลองเอาไปส่องที่การ์ดดูนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นความสวยงามของการ์ดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ